สาเหตุที่ต้องมีการหน่วงน้ำไว้นะคะเพื่อไม่ให้ปริมาณน้ำที่ไหลมาเติมกับเขื่อนเจ้าพระยาอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าณขณะนี้ปริมาณน้ำที่บริเวณเขื่อนเจ้าพระยานั้นค่อนข้างที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ เมื่อวานนี้นะคะการบริหารจัดการน้ำบริเวณของเขื่อนเจ้าพระยานะคะมีการบริหารจัดการน้ำด้วยวิธีการตัดยอดน้ำแล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำไม่ให้เกิน 2,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทั้งที่ปริมาณน้ำเหนือเขื่อนไหลมามากกว่า 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะหากสามารถควบคุมได้ไม่ให้เกินตัวเลข 2,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างที่บอกนะคะจะไม่เป็นการซ้ำเติมลุ่มน้ำเจ้าพระยาให้วิกฤตไปกว่านี้ค่ะไปดูภาพที่ชัดเจนให้คุณผู้ชมเห็นภาพพร้อมๆกันนะคะสำหรับแนวทางการบริหารจัดการน้ำเมื่อวานนี้นะคะมาทำความเข้าใจก่อนว่าเมื่อวานนี้มีการตัดน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาออกทั้งสองด้านซ้ายขวาฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออก ที่เห็นได้ชัดค่ะคือประตูระบายน้ำบรมธาตุเมื่อตัดยอดน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาแล้วนะคะทางด้านของประตูระบายน้ำบรมธาตุน้ำจะไหลผ่านเข้ามาเข้าสู่แม่น้ำน้อย จากแม่น้ำน้อยนะคะจะไหลกลับเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เช่นเดียวกับทางด้านของประตูระบายน้ำมโนรมนะคะด้านของฝั่งตะวันออก ประตูระบายน้ำมโนรมเมื่อตัดยอดน้ำออกไปแล้วนะคะจะเข้าสู่คลองชัยนาทป่าสักจากคลองชัยนาทป่าสักนะคะต่อเนื่องมาทางด้านของเขื่อนพระราม6เข้าแม่น้ำป่าสักเมื่อเข้าแม่น้ำป่าสักน้ำก็จะวนกลับมาที่แม่น้ำเจ้าพระยาอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณใกล้กับสถานีบางไทร เห็นภาพไหมคะว่าแม้ว่าจะตัดยอดน้ำออกไปแล้วแต่ว่าน้ำก็ยังกลับเข้ามาที่แม่น้ำเจ้าพระยาอีกดังนั้นค่ะจึงต้องมีการผันน้ำลงทุ่งวิธีการผันน้ำลงทุ่งณขณะนี้นะคะมีการประสานความร่วมมือกับชาวบ้านทั้งสองฝั่งทั้งด้านฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกค่ะไปดูที่ด้านฝั่งตะวันตกนะคะเมื่อผันน้ำออกทางด้านของคลองมะขามเท่าอู่ทองด้านของประตูระบายน้ำบรมธาตุแม่น้ำน้อยแม่น้ำท่าจีนแล้วจะผันน้ำลงทางด้านของทุ่งโพพยาทุ่งผักไห่ทุ่งป่าโมกทุ่งบางบาทแล้วก็ทุ่งเจ้าเจ็ดค่ะ เช่นเดียวกับทางด้านของฝั่งตะวันออกนะคะเมื่อผันน้ำออกทางคลองชัยนาทป่าสักแล้วก็จะผันลงทุ่งเชียงรากทุ่งท่าวุ้งทุ่งบางกุ้งทุ่งบางกลุ่มรวมทั้งหมด2ด้านนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่บอกว่าจะสามารถรองรับน้ำได้มากถึง800ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมารวมกันที่สถานีบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าหากมีน้ำผ่านมาทางด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาประมาณ 2,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่ามาเจอกับทางด้านของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะน้ำคาดการณ์ว่าจะไหลมามากกว่า 800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที2ตัวเลขนี้รวมกันคาดว่าอาจจะมากกว่า 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตัวเลข 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีผลอย่างไรหากเจอที่สถานีบางไทรนั่นหมายความว่าพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครรวมถึงสมุทรปราการจะอยู่ในภาวะวิกฤตค่ะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะออกมาระบุค่ะว่า ตัวเลขที่สามารถรับได้ที่บริเวณสถานีวัดน้ำบางไทรนะคะควรอยู่ที่ประมาณ 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติค่ะได้จัดวงเสวนาเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงนักวิชาการมาพูดคุยเพื่อหาทางออกให้กับลุ่มเจ้าพระยาหลังจากนี้นะคะหากมีน้ำเข้ามาในปริมาณมากไปฟังเสียงพร้อมๆกันค่ะ
ตัวเลขที่เราควบคุมไว้เราจะพยายามที่สุดที่จะไม่ให้มันเกิน 3,500 ให้ไปแตะ 3,500 ให้ได้ซึ่งเราจะใช้เครื่องมืออื่นๆนะครับในการผันน้ำเข้าระบบชลประทานในการตัดยอดน้ำเข้าทุ่งในการหนุนน้ำตอนเหนือแล้วก็ในการที่จะผันน้ำเข้าสู่ระบบด้าน ตะวันออกถ้าจำเป็นก็อาจจะมีการผันน้ำเข้าไปสู่แม่น้ำบางปะกงด้วยในกรณีถ้ามีความจำเป็น
คุณเจษฎาคุณวันวิสาคะแผนการบริหารจัดการน้ำณขณะนี้นะคะจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เพราะว่ายังมีน้ำเหนือน้ำหนุนแล้วก็น้ำฝนค่ะโดยเฉพาะน้ำหนุนนะคะที่จะมีในช่วงวันที่ 7-11 นี้โดยเฉพาะวันที่ 8 ค่ะมีการคาดการณ์ว่าน้ำทะเลจะหนุนสูงสุดแล้วก็บางส่วนนั้นก็อาจจะหนุนมาถึงสถานีวัดน้ำบางไทรค่ะ